สวัสดีครับ วันนี้นะใครที่ ฟังคลิปนี้ นะลุงทำให้ สำหรับคนที่เป็นเข่าเสื่อม นะฟังคลิปนี้ ได้ประโยชน์เลย แก้ด้วยมือของเราเนี่ย เนี่ยมือเราเนี่ย <laughs> คลิปนี้มีประโยชน์นะถ้าใครฟังแล้วจบแล้ว มีประโยชน์เลย กด แชร์ไป นะแชร์ไปเลย ใช้สองมือของเราเนี่ย แก้ เวลาเป็นเข่าเสื่อม หัวเดินก็ลำบาก จะนั่งนะจะนั่งจะกราบพระ จะขึ้นบันไดนี่ก็ยังยากเลย <laughs> นะ นั่งพับเพียบก็ไม่ได้ คนที่ปฏิบัติ นะ นั่งคุกเข่ากราบพระ <coughs> ส่วนมากเลยเนี่ยจะเป็นก็ คนที่ทำงานคือเดินเดินทั้งวันเลย นะ แม่ค้านี่นะ แม่ค้าขายอาหารหรือพวกพนักงานเสิร์ฟ นะ ทำงานทั้งวันไม่มีเวลาพักผ่อนนะ เดิน ใช้แข้งใช้ขาเดินนั่นหรือคนที่ ขับรถ บ่อยๆเป็นอาชีพเนี่ย หัวเข่าเนี่ยไปแล้ว หัวเข่านี่ไปก่อนเลยนะหัวเข่าเนี่ย วันนี้ เสียงไมค์มัน ไมค์มันอยู่ตรงนี้มันก็ดังก้องแก๊กก้องแก๊ก <coughs> ลุงจะมาสอนวิธี นะ ได้ผลหรือไม่ได้ก็อยู่ที่ ใจของท่านนะ นะอยู่ที่ใจของท่านเลย เออท่านจะใจสู้ไหม นะขั้นแรกเลยเตรียมยาหม่องไว้ นะ ยาหม่องเนี่ยยาหม่องสมุนไพรเนี่ยเตรียมไว้ <coughs> เรา เราเราเตรียมไว้ไอ้ สมุนไพรหรือไอ้พวกน้ำมัน น้ำมันร้อน เพราะว่าไอ้เข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากพังผืด <laughs> คนพูดไม่เก่งอ่ะเนาะ <laughs> แต่ก็ฟังเนาะฟังจะสอนจะสอน <coughs> เข่าเสื่อมเนี่ยให้สังเกตดูเดี๋ยวไปจับหัวเข่าตัวเองดินะจับหัวเข่าดูนะ เดี๋ยวลง ดูนะ หัวเข่านะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องมันไปทางไหน นี่ เห็นไหม หัวเข่านี่ไหม เนี่ย เห็นไหมดูนะ เนี่ยลูกสะบ้าเนี่ยลูกสะบ้ามันต้องหมุนได้นะ โอ้โห เห็นไหม เห็นไหมลูกสะบ้าเนี่ยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมลูกสะบ้าเห็นไหม ลูกสะบ้าเนี่ยมันต้องโยกได้ อันนี้ว่าไอ้เข่าเสื่อมเนี่ยคือลูกสะบ้าเนี่ยมันโยกซ้ายโยกขวามันไม่ได้ ขึ้นขึ้นบนลงล่างก็ไม่ได้ เวลา เนี่ยมือนะนะโยกลองดูโยกลูกสะบ้าตัวเองดูนะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมของลุงเนี่ยมันโยกได้เนี่ยสองข้างเลยนะเหยียดขาตรงไปไม่ต้องเกร็งขานะ ไม่ต้องเกร็งขาเห็นไหม มันโยกได้ ถ้าถ้าถ้าเราเกร็งขาปุ๊บเนี่ยเนี่ยเกร็งขาปุ๊บเห็นไหมนี่เกร็งขาเห็นไหมเกร็งขามันก็แข็งไง <laughs> ปล่อยปล่อยขาไปทำสบายสบาย แล้วก็โยกตึกตึกเห็นไหม โยกได้ อย่างเงี้ยคือเข่าปกติ นะเข่าปกติจำไว้นะ นี่คือเข่าปกติ แต่ถ้าถ้าโยกโยกไม่ได้เลยเนี่ยนะ โยกไม่ได้เลยมันแน่นเลยนะเข่าแน่นเลย นั่นคือปัญหาแล้ว <coughs> มันจะเกิด รอบหัวเข่ารอบลูกสะบ้าเนี่ย มันจะมีก้อนก้อนเนื้อก้อนไขมัน ล้อมรอบเลย เหมือนแล้วเอาปูนปลาสเตอร์ไปโปะไว้เลยแข็งปึก พอมันแข็ง เราก็งอขาไม่ได้ นะงอขาไม่ได้เลยนะ คนเป็นเข่าเสื่อมลุงไปเจอน่าสงสาร นะก็อยากจะช่วยเขาแหละ นะแต่เราก็กลัวเขาไม่เชื่อเรา <laughs> กลัวเขาไม่เชื่อ ก็เลยต้องปล่อยเวรกรรมใครกรรมมันเราไม่ว่ากันเราไปยุ่งกับเขาไม่ได้ บางคนเขามีเงินนะเขามีเงินเขาก็ไปที่ดีๆ นะครับ แต่ว่ามันแก้ง่ายๆเลยนะแก้ง่ายๆเบื้องต้นเลยนะเนี่ยที่ลุงจะแนะนำนะ เออเบื้องต้นเลยที่ลุงจะแนะนำเนี่ย โอ้โห มา เออ ลุงจะแนะนำนะ <coughs> อ้าว เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะนูนแข็งอยู่ตรงเนี้ย ถ้าคนที่เป็นนะ เนี่ยให้ให้กดดูเนี่ยกดกดรอบขา ตรงนี้ข้างนึงเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยดูนะ <laughs> เอาตรงๆเลยนี่ ตำแหน่งใต้นี่อันหนึ่งแล้วให้กดดูทำตามนะทำตามใครที่เป็นเข่าเสื่อม กดดูนี่ตำแหน่งนี้หนึ่งแล้ว ตำแหน่งตรงนี้หนึ่ง รอบเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมสี่มุมนี่เนี่ยลองกดดูเนี่ยสี่มุมตรงไหนเจ็บมั่งสี่มุมนี้เสร็จนะ กดตรงนี้เจ็บไหมกดไปเอามือคลึงแรงๆ <laughs> ก็บอกแล้วไงอยู่ที่ใจท่าน ถ้ากลัวเจ็บแตะไปหน่อยร้องโอ้ยนะ แล้วก็มุมนี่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  มุมมุมซ้ายขวานี่เลยเนี่ยแทงนี่นะเนี่ยมุมซ้ายขวาเนี่ยตรงเนี้ยปวดมากเลยล่ะ เนี่ยตรงนี้ปวดมาก นะนี่ลุงสอนให้เอามือนะเนี่ยนิ้วเนี่ยนิ้วนิ้วของท่านเนี่ยนิ้วของท่าน เนี่ย อย่ามองเนี่ยนะอย่ามอง อย่ามองนิทา จืด มีประโยชน์นะคลิปนี้ลุงสอนเนี่ย นี่ทา ทาให้รอบลูกสะบ้า ใครที่เป็นนะ ทาไปเลย นี่ทาไปทาทุกวัน ทาไปก็นวดไปนะแล้วก็โยกเล่นไป นะอีกจุดหนึ่งนะจุดหนึ่งนะนี่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะนี่นี่นี่ข้างในเลยเนี่ยเนี่ยนะพาครึ่งหัวเข่ามานี่ เนี่ยนะ พามาเลยเนี่ย <laughs> นี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยตรงข้อพับพอดีเลยเนี่ยนะเออ <laughs> กดเนี่ยลูบลงไปทายาหม่องแล้วลูบลงมาสิ ลูบลงมานี่ บอกได้เลยถ้าใครเป็นนะ แรงๆนะไม่ใช่แหมลูบแผ่วละมุนละไมไม่ได้นะ ลูดลงมานี่ นิ้วเนี่ยกง เก่งๆอย่างเงี้ยจึ๊กเข้าไปเนี่ยแข็งๆเก่งๆนิ้วหน่อยหรือ หรือไม่ก็นิ้วโป้ก็ได้กดลงไปลูดไป ถ้ามันเจ็บ นะถ้ามันเจ็บนะ นวดไปเรื่อยๆนวดไปเนี่ยนวดให้ไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย รอบลูกสะบ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเนี่ย นวดไปเนี่ย เนี่ยขยับ คือคือท่านนวดไปเรื่อยๆเนี่ยนะนวดไปแล้วตรงตรงเนี้ย ใต้ลูกสะบ้าเนี่ยเนี่ยไอ้สองจุดเนี้ยของใครลูกใหญ่ๆอ่ะ ส่วนมากจะเยอะเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ย มันก็นวดของท่านไปเรื่อยๆนวดจนให้มันนิ่มอ่ะ นวดทุกวันนะวันแรกมันไม่นิ่มหรอก มาบางคนก็เจ็บ เนี่ย เรานวดไปเรื่อยๆพอดีเสียงในฟิล์มมันหายนะ เจ็บก็ต้องนวดต่อนะครับ สลับกัน เบาๆพอเจ็บเจ็บแล้วก็นวดเบาหน่อยนะงอขาก็ได้ นะนวดไอ้ตรงที่มันเจ็บ นะทุกวันเนี่ยทำอย่างที่ลุง ทำให้ดูเนี่ย เอาหัวนิ้วโป้เนี่ยกดกดแรงๆหน่อยเนี่ย ไม่ไม่ต้องไปกลัวมันเจ็บหรอกถ้าอยากหายไม่ต้องกลัวเจ็บแล้วเลื่อนลูกสะบ้าดู นะบางคนนะลูกสะบ้าไม่ขยับเลย นะ อย่าไปเกร็งมันอันนี้เหยียดขาไปเห็นไหมเนี่ย เหยียดขาไปตรงๆนะโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยคือลักษณะที่ลูกสะบ้ามันให้ตัวมันเคลื่อนตัวได้ นะเราก็จะไม่เจ็บ นะแต่ถ้าใครลูกสะบ้ายังแข็งอยู่นะไม่ขยับเลย นะโยกยังไงก็ไม่ขยับเนี่ยเนี่ยนวดอย่างที่ลุง ทำให้ดู นะครับแต่ถ้าใครสะดวกที่จะจะมาหาลุง นะครับก็โทรนัดล่วงหน้า แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ทำอย่างที่ลุง เนี่ย สอนวิธี รักษาเข่าเสื่อมด้วยมือของเราเอง นะ เนี่ยขอบลูกสะบ้าทั้งหมดนั่นแหละ ตัวดีตัวปัญหาเลย นะเอาเอาปลายนิ้วเราเนี่ยแคะ นะ ถามว่าเจ็บไหมล่ะเจ็บแน่นอน ทำไปครับวันละนิดวันละหน่อยใครที่เป็นนะคนที่ไม่เป็นเข่าเสื่อม ก็ทำได้นะคนที่เจ็บแป๊บๆนิดๆหน่อยๆเจ็บตรงไหนคึงมันตรงนั้น นะอย่าลืมนะครับเอาปลายนิ้ว นะปลายนิ้วของเราเนี่ย เราถนัดเนี่ยนิ้วนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยนิ้วไหนก็ได้นิ้วชี้ก็ได้ที่จุดที่มันจะเจ็บนั่นนะ ไอ้ข้างหน้าเนี่ยรอบเลยนะ อย่างที่ลุงบอกนะทำไปนะครับ ให้มันขยับได้ มันจะดังกรุบกรับกรุบกรับเลยนะไอ้ตรงจุดที่มือนิ้วลุงชี้ไว้ในตรงนี้แหละที่มันจะจะเจ็บมากถ้าคนเป็นนะ เอายาหม่องเนี่ยทาเขา ทาเรื่อยๆ ก่อนนอนก็ทานะครับก่อนนอนแล้วก็ทาทาไปคึงไป เนี่ยเอานิ้วจิ้มแรงๆถ้าคนเป็นนะจิ้มเบาๆก็ร้องโอยแล้ว นะจิ้มเข้าไปลึกๆให้ถึงกระดูกเลย แล้วก็คึงคึงแรงๆ <laughs> อย่าไปคึงค่อยแต่ถ้าเจ็บมากก็คึงเบาๆนะเอาเอาคึงตามสภาวะความเจ็บก็แล้วกัน นะเจ็บมากเจ็บน้อย แต่ ทาให้รอบคึงให้รอบแคะให้รอบ นะหมุนคึงไปอยู่ที่ความขยันของท่านถ้าอยากเดินได้ก้ม ก้มเงยได้อยากกราบพระได้อยากงอเข่า ขึ้นบันไดได้ก็ทำทุกวัน ทำทุกวันนี่หมายความว่างเมื่อไหร่ก็ทำนะแล้วตรงที่ลุงชี้นิ้วนะตรงนั้นเหมือนกันนะ รีดเลยกดแรงๆยังเป็นคลื่นเลยล่ะ นะเป็นคลื่นโอ้โหอย่างก็ไอ้มันสมอง นะมันเป็นคลื่นลูกฟูกเลยนะตรงนั้นนะถ้าคนเป็นเยอะๆนะส่วนมากจะเป็นกับคนอ้วน นะคนอ้วนนี่เป็นแน่นอน นะ คนที่ปวดขางอขาไม่ได้เนี่ยตรงนี้แหละถ้าน้ำหนักท่านเยอะ เป็นแน่นอนถามว่าช้ำไหมช้ำนะครับเตรียมน้ำแข็งไว้ด้วยแล้วกัน พอท่านนวดเสร็จเนี่ยนะท่านนวดเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านเอาน้ำแข็งน้ำแข็งก้อนยูนิคนี่แหละคึงเลย นะหรือน้ำน้ำเย็นก็ได้ผ้าชุบน้ำเย็น เอามาคึงมาแปะนะแต่ลุงว่าเอาน้ำแข็งยูนิคอะดี นะเอามาทาทาคึงคึง ทำทุกวันนะครับนะทำทุกวันแล้วก็จะดีขึ้น นะแต่ถ้าใครสะดวกนะโอ้อยากให้ลุงทำให้ก็โทรติดต่อมาตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละ นะ ลุงรับวันละสี่คนนะช่วยช่วยได้แค่วันละสี่คนคนละชั่วโมง นะเช้าก็สองคนสองชั่วโมง นะเย็นบ่ายก็เริ่มตั้งแต่ ตอนบ่ายเนี่ย ก็อีกสองคน นะ เอามากกว่านั้นเดี๋ยวเพลียเหนื่อยเพราะมันต้องทำไปพักไปอย่าลืมนะให้ลูกสะบ้ามันให้ตัวให้ได้ นะเนี่ยเห็นไหมดันขึ้นก็ไปดันซ้ายก็มานะ ดันเข้าดันออกได้หมดเนี่ย จำไว้เลยให้ดูไว้ครับ นะลูกสะบ้าต้องคล่องตัว แต่ถ้าใครลูกสะบ้าไม่คล่องตัวนะเริ่มแข็งแล้วนะครับ <laughs> เตรียมตัวเลยมันมาแน่ นะคำว่าเข่าเสื่อมนะครับมาแน่หาหาเราแน่นอน แล้วต่อไปเราก็จะนั่งพับเพียบ ไหว้พระกราบพระไปทำบุญแล้วก็นั่งไม่ได้สุดท้ายก็นั่งขัดสมาธิเผลอๆนั่งไม่ได้อีกต้องนั่งเก้าอี้ นี่แหละอาการ ทำอย่างที่ลุงแนะนำสอนเนี่ย ชัวร์แน่นอนแต่หายช้าหน่อยแต่อยู่ที่ตัวเราอะ เราขยันเราก็ทำแล้วก็มานวดเท้าเนี่ยนิ้วเท้าเนี่ยนะครับ ไอ้มีไม้ เหลาไม้กลมๆไอ้ไม้ที่เขากดเส้นนะ นะหรือถ้าไม่มีก็นั่งอย่างที่ลุงนั่งอ่ะเนี่ยนะแล้วก็เอามือ มือนะหนีบหมุนซ้ายหมุนขวาเบาๆนะถ้าคนเป็นนี่เจ็บร้องโอยอย่างก็เอามีดไปกรีดเชียวนะ แต่ให้ทำทุกวัน นะครับทำทุกวันเนี่ย คนที่นิ้วชานะสังเกตดูครับสังเกตตัวเราเอง คนที่เป็นนิ้วชาเนี่ยนะนิ้วเท้าชาเนี่ยมันจะเดินเตะขาเก้าอี้มั่งเตะขอบประตู เตะก้อนหินไม่รู้เรื่องอ่ะยิ่งถ้าเป็นพี่พี่หวานด้วยนะโอ้โห ไม่รู้ตัวเลยล่ะ นะถ้าพี่หวานเจ๊หวานเขามาเยี่ยมมาเยียนด้วยนะชาตามนิ้วเท้าเนี่ยไม่รู้เรื่องความรู้สึกไม่มี นะให้นวดนิ้วเท้าแบบเนี้ย นะ ใช้นิ้วนวดแล้วเส้นเนี่ยมันจะไปขึ้นขึ้นไปที่หัวเข่าด้วยเลือดลมจะเดินดี นะนะใช้หัวนิ้วโป้งนะคลี่เห็นไหมรีดรีดรีดเบาๆรีดแค่เจ็บ แต่ถ้าคนเป็น เส้นติดพังผืดยึดหินปูนเกาะนี่เจ็บแน่นอน นะนวดฝ่าเท้านะครับเลือดลมจะเดินดีมันเป็นจุดสะท้อนของร่างกาย นะ ลุงก็กำลังอัดคลิปแล้วอยู่ๆเสียงไมค์มันหลุดหายไปเลยต้องมาพูดใส่ให้ใหม่ <laughs> เอานะครับเนี่ย นะถ้าใครจะมาหาลุงนะครับ พิมพ์ใน Google Map นะลุงชาติหมอตอกเส้น มาหาลุงได้ครับนะ ดูดวงรายวันก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับลุงยังทำดวงรายวันเหมือนเดิม นะครับแต่อันนี้เป็นรายการเสริมนะลุงเสริมให้แล้วก็ถ่ายทอดให้ด้วย นะ ใครอยากเรียนรู้วิชาหมอพื้นบ้านภูมิปัญญาชาวบ้าน วิชาตอกเส้นนะครับนะแก้อาการเข่าเสื่อมนะ นะลุงจะสอนให้ก็ติดต่อมาครับนะถ้าอยากเรียนรู้มีวิชาติดตัวไว้คนเป็นเข่าเสื่อมกันเยอะ อ่ะเนี่ยนวดแบบ ง่ายๆนิ้วเราเองนวดเราเองนั่งอยู่เฉยๆใต้ร่มไม้เงาไม้ นั่งอยู่ใต้ถุนนะนั่งทำตัวเอง นะคุณปู่คุณย่านะคุณป้าคุณน้าคุณอานะ เอฟ ซี ของลุงนะ อายุมากสังขารเยอะนะก็โยกขยเยกไม่ได้แล้วเนี่ยไปวัดก็นั่งไม่ได้ต้องนั่งเก้าอี้ทำอย่างที่ลุงบอก นะไม่นานครับเดี๋ยวหาย นะทำไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วหายไม่หายนะ แค่ทุเลาลองทำดูสิสามวันทุเลาเบาลงเลยล่ะแล้วก็นวดไปเรื่อยๆใครไม่สะดวกที่จะเดินทางมาหาลุงนะทำเองเนี่ยเนี่ยตามจุดที่ลุงสอนเลย นวดไปเรื่อยทุกวันนวดไปรีดไปนวดไปรีดไปนะอย่ากลัวเจ็บนะ ถ้ากลัวเจ็บไม่หายนะว วิชานี้ลุงสอนให้เจ็บแต่จบ นะอย่าลืมนะยาหม่องสมุนไพรน้ำมันงาทาเข้าไว้ น้ำมันงามันจะช่วยระบบให้เลือดไหลเวียนดีแล้วก็อย่าลืมอีกนะเตรียมน้ำแข็งหลอดไว้ด้วยน้ำแข็งยูนิคพอเรานวดเราเค้นเสร็จแล้วเอามาประคบซะหน่อยกันเส้นเลือดฝอยมันแตก นะกันเส้นเลือดฝอยมันแตก ตอนนวดก็ใช้น้ำมันนวดพอนวดเสร็จแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราออกแรงมากนะถ้าเราออกแรงมากจนเจ็บระบมก็น้ำแข็ง แต่ถ้าเราออกแรงพอดีประมาณไม่เส้นเลือดฝอยไม่แตกก็ไม่เป็นไร นะครับ แต่เส้นเลือดฝอยจะแตกเนี่ย ถ้ามือหนักนะแตกนะช้ำไงแต่ถ้าโดนตอกนะมีสิทธิ์ <laughs> เอานะครับจุดจุดที่ลุงชี้เห็นไหม ถ้าเป็นเนี่ยหลายจุดเลยนะลองเช็คดูง่ายๆกดแรงๆกดให้มันถึงกระดูกเลย ให้ถึงกระดูกหัวเข่ากระดูกแข้งนั่นแหละกด แล้วมันจะโดนเส้นกึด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 เลยล่ะไอ้เส้นกึดกึดน่ะเจ็บนะแล้วก็ทานวดไอ้เส้นกึดกึดนั่นน่ะทาไปคึงไป รอบหัวเข่านะแล้วก็หาย ไม่นานหรอก นะ มันอยู่ที่ใจเราเรา เราขยันไหมถ้าเราขยันมันก็หายเร็วถ้าเราขี้เกียจเรากลัวเจ็บมันก็ไม่หาย อย่าไปกลัวเจ็บมันนะครับนะมันมามันมาทีละนิดทีละนิดสะสมจนแข็งจนยึดติดหมดแล้ว เวลากลับมันก็ต้องกลับทีละนิดนะนิ้วของเรานี่แหละนิ้วนั่นนะสิบนิ้วของเรานี่แหละ ใครดูลายมือเป็นบ้างไงดูลายมือให้ลุงหน่อยสิ <laughs> สามเหลี่ยมเยอะหมดกากบาทก็เยอะ โอเคครับนะจบคลิป เดี๋ยวมีคลิปหน้าลุงจะสอน นะสอนอีกวิชาความรู้สอนได้ไม่เบ่งไม่ปิดไม่บังหรอก แต่อยู่ที่ว่าเราจะมีความรู้ความสามารถมีภูมิปัญญาทำได้หรือเปล่า นะ ตอนนี้หนวด เดี๋ยวเริ่มไว้หนวดแล้วผมเผ้าไม่ตัดแล้วตอนนี้ <laughs> ปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตนนะครับนะ ดูวิวรอบบ้านลุง บรรยากาศเห็นไหม ใครมาหาลุงมาตอกเส้นนี่โอ้โดดชมบรรยากาศบ้านนอกทุ่งนา ใต้ลมไม้ชายคานี่นี่อันนี้ต้น ตะขบเขาเรียกต้นตะกี้นะ ลุงก็นั่งอยู่นะต้นขี้เหล็ก ใต้ต้นขี้เหล็กต้นตะขบ บรรยากาศดีครับนะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะปอดแข็งแรงเลย ตอนนี้ลุงก็ต้มใบไอ้นี่ไอ้ต้มใบอะไรนะ ใบลางจืดกิน นะ ต้มใบลางจืดกินสามวันหยุดสองวันนะ กินสามวันหยุดสองวันก็ ฟอกเขาเรียกอะไรดีท็อกเลือดเลย <laughs> ฟอกเนื้อฟอกตัวสูดอากาศบริสุทธิ์ครับนะ ใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายนะเหนื่อยง่ายหอบง่ายก็ต้มใบลางจืดกินแค่นั้นเอง นะ บำรุงสุขภาพดูแลสุขภาพกันโชคดีครับทุกทุกคนนะ ชมบรรยากาศของลุงอย่าลืมครับนะ ดวงรายวันก็ยังมีเหมือนเดิมแล้วก็โทรศัพท์ติดต่อลุงได้นะครับโทรจองคิว ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สอง สี่ สาม หก เก้า นะครับ นอนหลับฝันดีครับทุกๆคนติดตามไว้นะครับคลิปมีประโยชน์นะครับลุงจะมาทำคลิปให้ดูสั้นๆง่ายๆการดูแลสุขภาพตนเอง ลุงชาตินะครับนะ ดูไว้ <laughs> รูปร่างหน้าตาเดี๋ยวอีกไม่นานครับหนวดเขาจะเยิ้มยาวเฟิร์มแล้วนะปล่อยแล้ว นะ <laughs> เสียงใหม่มันหายไปซะนิด นะ อ่ะดูไว้แค่นั้นเองครับติดต่อนะครับนะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ นะขอบพระคุณมากทำไว้นะครับอย่าอย่ากลัวเจ็บนะ สิ่งที่ลุงสอนทำไว้นะเผื่อท่านจะเก่งขึ้นแล้วท่านอาจจะดูแลคนอื่นได้บ้างลุงทำเป็นวิทยาทานไว้ใน YouTube นี่แหละนะครับนะมันก็จะอยู่ใน YouTube ไปจนจนเรียกว่า นานแสนนานเลยนะครับคลิปนี้ใครเปิดเจอใครเป็นเข่าเสื่อมเปิดเจอก็ทำตามที่ลุงแนะนำไปเพื่อท่านจะดีขึ้นนะครับ นะแต่ถ้าไม่สะดวกก็มาหาลุงก็ได้ตามที่เบอร์โทรนะนะโทรติดต่อมาก่อนโชคดีครับสวัสดีครับทุกทุกคน